ครับ คล้ายกับว่าเหมือนมีใครกำลังพยายามที่จะเชื่อมต่อในตัวผม เกี่ยวกับด้านระบบด้านการศึกษาต่างๆ คล้ายจะเป็นการเชื่อมต่ออยู่ในตัวผมนะครับ เชื่อมต่ออยู่ในหัวหรือส่วนใดส่วนหนึ่งนะฮะที่จะเป็นตัวแต่ละตัวนะฮะเหมือนจะเป็นระบบเกี่ยวกับด้านการศึกษานะฮะแต่พอไปเห็นเสร็จเนี่ยครับ เหมือนมีใครนั้นกำลังทดลอง ปลุกฝังสร้างปมและอารมณ์ ปลูกฝังในตัวของคนไทยแต่งเติมครับ มันคือการแต่งเติมผิดเพี้ยนระบบ มันจึงทำให้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันคล้ายจะส่งผลกระทบกับประชาชน คล้ายกับว่าผมกำลังทำงานอยู่เนี่ยมีคำสั่งว่า เหมือนกับว่าทำให้ผมนั้นสับสนนะฮะเป็นการวนคลื่นครับ ผมไม่ได้สับสน แต่สิ่งที่สับสนก็คือคลื่นในประเทศชาติ ที่ท่านออกคำสั่งว่าให้ผมนั้นสับสน เหมือนการวนเหมือนการสลับคำมันจึงส่งผลกระทบกับประชาชนคนไทย ในละแวกที่อยู่ผมรัศมีอาจจะเป็น100 กิโล ซึ่งจะส่งผลให้กับประชาชนเนี่ยทั่วไปเนี่ยเกิดความคิดช้า เกิดสับสนมึนงง อาจจะเป็นลมหมดสตินะครับ เปรียบเสมือนณขณะที่ผมทำงานคล้ายใครกำลังสร้างตัวบางอย่างอยู่ในตัวผม สั่งวนการทำงานนะฮะว่าพวกมึงทำตามหน้าที่ของพวกมึงสิ จากนั้นเหมือนแล้วก็เหมือนกับให้วนจุดครับ แต่มีระบบนั้นโจมตีผมปลายหัวสุด เหมือนทำการบีบให้ผมนั้นอ่อนลงนะฮะเมื่อบีบมาชั้นที่หนึ่งส่งผลกระทบกับประชาชนคนไทยที่อยู่ตึกสูงครับ เมื่อมีการกดระดับบนหัวสุดผมเนี่ยมันจะส่งผลในระดับน่านฟ้า และส่งผลกับประชาชนที่อยู่ในตึกสูง เกิดเป็นลมหมดสติขึ้นมาตามชั้นแต่ละชั้น จึงส่งผลกระทบมีผู้พักอาศัย ผู้ที่ทำงานในละแวกตึกต่างๆนั้น เป็นการกดแรงบีบของอากาศ จึงส่งผลให้ประชาชนนั้นหมดสติจากที่สูง ตกลงมาเสียชีวิต บางคนหมดสติเพราะถูกแรงกดอากาศในตัวผมนะแต่ตัวผมปกติแต่อาจจะส่งผลกับประชาชน จึงทำให้คนนั้นหมดสติ อยู่ดีๆก็หมดสติ ต้องปรับตัวผมเชื่อมต่อแล้วก็ทำการดันขึ้น จึงจะทำการช่วยเหลือประชาชน 5 คนนั้นที่หมดสติกลับคืนมาเหมือนเดิม แต่ต้องใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะถึงจะฟื้นขึ้นมา มันต้องมีอะไรใครทำอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับคลื่นรอบๆตัวเรา หรือใครคิดจะสร้างอะไรแน่ๆเลย